สวัสดีครับเนาะ ดูเอานะครับ มหกรรมในการโกหก การตอแหล พี่วอดสวัสดีครับ ขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆมันยังโกหกได้เลย แล้วเรื่องอื่นนะครับ เรื่องประเด็นใหญ่ เรื่องประเด็นสำคัญล่ะครับ ผมยังบอกว่า ตื่นได้แล้ว ตาสว่างได้แล้ว อะไรคืออะไร แต่คนขายข้าวแกงกับอีรูบาลมันรู้อยู่แล้ว มันออกมาพูดปกป้องเพื่ออะไร มันรู้อยู่แก่ใจมันอยู่แล้วว่า อีนี่มันทำไม่ถูก มันทำไม่ควร แต่มันก็ยังอวยอยู่ แต่ทำไมคนอื่นเขาตาสว่างแล้ว แต่ทำไมตามันยังไม่ตาสว่าง มันถลำลึกเข้าไปแล้ว นะครับ พี่น้อง FC ขนาดเรื่องแค่นี้มันยังโกหกได้เลย ขนาดมันเม้น มันยังบอกว่ามันไม่ได้เม้น งงหมดแล้วค่ะ ไม่รู้พูดเรื่องอะไรคะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ มันยังไม่กล้าออกมาขอโทษ มันยังไม่กล้าออกมายอมรับเลย ก็สันดานมันเป็นแบบนี้ไงครับ ใช่ไหม จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อันนี้ถาม ไม่ยอมกล้ารับความจริง ไม่กล้าออกมาพูด แม้แต่คำขอทงขอโทษ หรืออะไรก็แล้วแต่ เรื่องแค่นี้มันยังโกหกได้เลยครับ เรื่องอื่นล่ะครับ เรื่องใหญ่ล่ะครับ วันแรกจนถึงบัดนั้นจนถึงบัดนี้ มันพูดความจริงอะไรสักอย่างไหม ผมยังพูดเลย เดี๋ยวเขาจะรู้เอง เดี๋ยวเขาตาสว่างเอง ในที่สุดเขาก็ตาสว่าง รู้สันดานแล้วก็ธาตุแท้มันออกมา เพราะอะไร ตอนนั้น ยัง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรครับ ยังทำตัวให้น่าสงสารอยู่ ยังไม่กล้าพูดอะไรใช่ไหม เพราะสันดานยังไม่ออก สันดานยังไม่ออก ธาตุแท้ ตอนนี้มันทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของมัน ทุกวันนี้คือสันดานและก็ธาตุแท้ของมัน มันออกมาแล้ว มันเป็นเยี่ยงนี้ เมื่อก่อนคุณคิดว่ามันซุกซ่อนคมกระบี่ คิดว่ามันซุกซ่อนคมกระบี่ แต่ในธาตุแท้ สนิมอิโต้นี่เอง คิดว่ามันซุกซ่อนคมกระบี่อยู่ ไม่เห็น แต่มารู้ความจริงเฮ้ย สนิมอีโต้นี่หว่า มันไม่ใช่กระบี่นี่หว่าเฮ้ย เออ เขาก็เลยรู้ความจริงเลยทีนี้ <laughs> เพราะมันออกมาจากมันเองนะ ไม่มีใครแกล้งมันทั้งนั้นนะ ไม่มีใครแกล้ง ไม่มีใครใส่ร้ายทั้งนั้นนะ เออ เพราะคำพูด เพราะคุณก็ไปบูลลี่เขา ไปว่าไปด่าเขา ใช่ไหม ไปตอบโต้เขา เออ ไปบูลลี่หนังหน้าเขาอย่างนั้นอย่างนี้น่ะนะ อย่างสองจานแบบนี้ก็ไปบูลลี่เขา ไปว่าเขานะ เขาไม่ได้ใช้คำหยาบคำคายเลยนะ เออ เพราะอะไรครับ เพราะเขาพูด เขาไม่อวยใช่ไหม ก็เลยออกมาตอบโต้เขานะ รับไม่ได้ ตรงคนช่วยซื้อของหัวเราะบูลลี่ เขาลืมตัวมากๆ ใช่ เขาลืมตัวครับผม คนแบบนี้ไม่เจริญหรอกครับพี่น้อง ไม่เจริญหรอกครับ คนแบบนี้ ลืมคุณคน ลืมแม้กระทั่งคุณพ่อแม่ ลืมคุณบิดามารดานะครับ มันก็สุดยอดคนแล้วนะ ขนาดลืม ลืมใครไม่ลืม ลืมคุณบิดามารดา ที่ผู้ให้กำเนิดเกิดมา มันยังลืมเลย มันยังบอกว่าหมดเวลาแล้ว ที่ทดแทนบุญคุณพอแล้ว เคยได้ยินคำพูดจากใครแบบนี้ไหมครับ ผมถามนะครับ ให้มันตักน้ำไปใส่กะโหลก แล้วค่อยชะโงกออกไปดูเงา ให้มันทบทวนคืนวันเก่าๆ จะได้ไม่หลงเหงา เป็นเจ้าแมงลืมตัว เจ้าแมงลืมตัว เจ้าแมงลืมตัว เชอะไอ้วัวลืมตีน นี่แหละครับพี่น้อง FC ให้มันตักน้ำไปใส่กะโหลก แล้วค่อยชะโงกออกไปดูเงา นะ ลืมแม้กระทั่ง FC ที่คอยสนับสนุน เคยซัพพอร์ต เคยช่วยเหลือต่างๆ นานานะ ไม่ว่าการจัดงานใช่ไหม งานบุญงานอะไรใช่ไหม ก็มี FC ช่วยกันสนับสนุนใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นค่าหมอร้องหมอลำนะครับ FC นางบอกว่านางไปกู้มายืมมานะครับ FC นะ แต่ไม่พูดความจริง ไม่ชี้แจงรายละเอียดใดๆ ทั้งนั้นนะครับนะ นะครับ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะ เงินบริจง เงินบริจาคเคยออกมาชี้แจงไหม ไม่มี เคยพูดความจริงกับสังคม ไม่มี อันนี้ถามใช่หรือไม่ ตอบ ถ้าเรามาพูดแบบนี้ พวกเลียแคม มันก็จะออกมาเพื่อจะมาถามทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ จะมาจุ้งทำไมกับเขา นาน พี่น้อง FC เออ ถ้ามันจะโปร่งใสก็ออกมาตอบใช่ไหม <laughs> เออ นะ เพราะมันไม่มีความจริงอะไรสักอย่างเลย เออ แถอย่างเดียว แถอย่างเดียว เออโรคอะไรครับโรคไม่มียางอาย <laughs> กูจะบอกให้นะโรคไม่มียางอายครับนะ นะครับ ไม่รู้รักษาแบบไหนนะครับ นะ เป็นโรคอย่างบางอย่างใช้ยาไม่ได้นะครับ พี่น้อง FC เนาะ เขามีเขาพอแล้วพี่น้อง FC ใช่ไหม เขามีเขาพอแล้วก็พูดใหญ่แล้วนะครับ พี่น้อง FC เนาะ เออนะครับ ไปช่วยสนับสนุนเขาด้วยนะ คนละนิดคนละหน่อยเนาะเดี๋ยวแต่บ้านจะเสร็จไวๆ <laughs> มึงจะไปซอยตายหยังเขาพอแล้วเข้าใจบ่ มึงก็ปึกแท้ <laughs> นะ เออสิไปซอยสนับสนุนหยังอีกนะเออนะ เออ โครงการน่ะมัน2 ล้านพุ่นน่ะ3 ล้านพุ่นน่ะนะ ก็จะมาทำธุรกิจอีกมันนี่เออนะลานดงลานยางอีกไดบัดนี้ครับ เออนะ <laughs> สมมติว่า43 บาทนี่เนอะตอนนี้ราคายางใช่ไหม ตันหนึ่งก็40,000กว่าแล้วนี่2 ตันก็แสนแล้วบาทนี่อ้าว อืม ไม่ต่ำเลยครับพี่น้อง3 ล้านนั่นน่ะ เอออย่ามาว่านะ อย่ามาว่าแม่นะ <laughs> จริงให้เขาว่าเนี้ใช่ไหมสิ่งที่มันไม่ถูกเนาะเออ นะครับ อืม เออไม่เป็นไรค่ะ เออซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ ซื้อสามคันก็ได้ค่ะรถค่ะ บ้านปลูกทีเดียวพร้อมกัน10หลังก็ได้ค่ะนั่นพี่น้อง FC มันเป็นแต่น่าสงสารไหมล่ะ กับคำพูดนี้นะ เออ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ <laughs> เออนะครับ เออ น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ พี่น้องเร็วๆนี้แหละนะเออเขาพูดแล้วนะเขาพูดแล้วนะพี่น้อง FC นะ อืม